ฮือฮือฮือฝูงตะเพียนครับ ฝูงตะเพียนพี่น้องสามครับสาม เฮ้โอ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 ้มาแล้วครับผมสวัสดีครับ พบพอกันนะครับ ผมกบหากินซ้ำตาย Channel วันนี้มา ออกหมายนะครับผม คลอง หมู่สี่ครับหรือคลองหมาครับกลับไปย้อนเมืองครับ นี่มากัน สามคนครับ รอปอนอยู่ข้างหลังครับ แท็กเตอร์ครับแท็กเตอร์ คนขับแล้วนะครับผม เจอกันครับผม ลงบรรยากาศข้างทางไปน้ำนะครับ ตอนนี้ ไปครับ เดินทางครับ ตอนนี้มาทางวัดใหญ่นะครับผม วัดจระเข้ใหญ่ครับ หมู่สี่ออกไปให้นะครับ เดินครับ เส้นทางเขา เป็นทางของวัดครับ <laughs> เป็นทาง ผ่านสะพานไปอีกนะครับผม ไปสิมามาได้นะครับไม้นี่ครับ อ่า เอฟ ซี อยู่ไกลๆครับ
โอ้คนก็หลาย
โอ้ยผมครับฝนตกป่าเสียว ไปไป กลับไป ลาครับตอนนี้เขากลับมา ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมใกล้จะถึงทางเข้าแล้ว ตามชมมาครับ อ่าครับตอนนี้เขากลับมาถึงทางเข้าแล้วนะครับผม บ่ได้มาดนแล้วนะครับมึงครับ
รถ
อาจจะมีคนมายกอยู่นะครับ อ่านี่ครับถึงทางเข้าเขาแล้ว โซเฟอร์ครับดีๆ <coughs> เอา ไปครับ ยาวไปครับ อาจจะมีคนมายกอยู่ครับ อ๋อมีคนมายกนะครับ ได้ปะครับ
ได้ครับ
<laughs> ได้ไหม
ได้ตัวดู
ปลาดุกเหรอ โอ้หมานแท้ โอ้คนครับ สองหลัง
น้องก็
หมานไหม ยังไม่ได้เลยเหรอ
สามงาน
โอ้ โอ้ดูนี่ครับทีมงานหนึ่งเอาของให้ชุดเลย อ่านะครับ นี่ก็เป็นปกติครับวันของวันหยุด ได้บ่ มาเด้อมาเด้อเข้าข้างในเด้อ <laughs> โอ้คุณครับ <laughs> เจอทีมงานไลฟ์ครับวันนี้ สามหลังแล้วครับ ตัวนี้นะครับมันจะอยู่บ้านอยู่ข้างในนะครับมันออกมาเรียนเห็นนะครับ ไปไปตำไข่มัน ตำไข่มัน
คนน่ะ
อะไรมากัด
ตัวนั้นมันตายแล้วบ่
อ๋ออีกตัวหนึ่งผู้ตกกัดตัวอยู่บนบ้านเขา อ่านะครับถึงหมายแล้วนะครับ หามานี่ โอกาส ไป ครับ เคยมาอยู่ ครับบ่ ไป ไปเร็ว <laughs> หมายมือนี้เหมือนบรรยากาศดีครับผม ติดตามชมกันครับวาสิมานบ่ครับ สงสัยนะครับผมสงสัยมันเคยมาอยู่ อ่ามานี่ด้วย มาเร็ว อืม อย่าดื้อสิ นี่มันกัดแมงวันกูตกใจบักห่านี่ อ่าครับ ทีมงานกลางดังแล้วนะครับผม ไปผู้ใดเปิดก่อนเปิดแรก เอาแท็กบ่ นี่ยกขึ้นสิใส่ไหมล่ะ หมุนหมุนหมุนก่อนหมุนก่อนค่อยเอาลงเออนั่นแหละแก้ว ไปครับ เอาแท็กประเดิม ยกยอคนแรกครับ เบิ้งว่าสิมา เดินบินขามมา เอาละเอ้ยแซ่ไปโดนไล่ ซีเนียร์ที่ พี่น้องมึงกี่คน มันคนบ่อยากสังเกต <laughs> มันเกิด นะครับปลาสไลด์ อันนี้ปลาสไลด์ งามมาพี่น้อง ปกติข้องนี่โอ้ตัวยังไงพี่น้องเอ้ยตัวเขา นี่มันท่านฟอปลายเนี่ยหลายเปิดนะครับ อ้าวเอาจริงเราสั่น ไอ้ อ๋อครับ โอ้ วันนี้ท้ายนะครับเมื่อกี้ โอ้คิดว่ามันสิบ่ได้ครับน้องปอนเพชรแล้วครับ ใส่ปลาครับใส่ปลาเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเต้นออกตัวหนึ่งหนึ่งบ่แห้ง
ว้า อ่านี่ครับ
ตัวนั้นกระเพียนออกเต้นออกจริง
ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยครับ เดี๋ยวผมตักปลากันนะครับ มึงมึงปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน พี่น้อง โฟกัสในโฟกัส ช็อตเด็ดนะครับนี่ นี่เด้ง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 ครับ พอจะเอาไปเอามาสิบ่ได้นะครับนี่ นี่ครับ เออ
เอาจริงแล้ววะนี่
เออพี่น้อง
เออโดด
นี่ อีจื้ออีจื้อ นี่ กระสังอยู่ใสกระสังอยู่ใส
กระตั้งกระตั้งเนี่ย
สังอยู่ใส
กระตั้งเนี่ย
เอ้ยเอา
เอาไปก้นยังไม่ได้สองตัว
อืม อ่าไป จานจานทำไม เริ่มมีกำลังใจแล้วเมื่อกี้ยังถอย <laughs> ได้สองตัวเริ่มเริ่มฮึดแล้วครับได้สองตัวเริ่มฮึดแล้ว
สรุปวะ
ฮ่า
ต้องมีต้องมีเอาเลยผู้เดียว
อืม อันนี้ ตะกี้เพิ่นบ่ได้ปลูกหยังนะครับเพิ่นปลูกไหมทำไมตะกี้มันยังหกอยู่ครับ ปลูกกระไผ่ปลูกกล้วยปลูกตะไคร้ครับ
เป็นมันบ่เห็นหรอ
เฮ็ดแน่ เนี่ยครับเส้นน้ำเอือนมูละ
เฮ้ยปึ๊บ
เฮ้ย
กินผู้เดียวเหรอเออมา
จะไปครับ ปอนปวงครับ เพิ่นไหนมึงอย่าจือโอ้ย ไป เรียบร้อยครับปลาฉลาด ต่อตอนนี้มันไม่ฉลาดนะครับเพราะ
ปลาสามตัว
เพราะว่ามันโง่ครับปลาตองครับ ทางไหนละเอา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 
แต่มึงอะไรวะ
ให้กันดีๆเอออะไรของมึงวะ
อะไรวะ
ว่าสิบได้ดินั่น นั่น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 พี่น้องมันเห็ดเหรอ
ตีมันออกก่อน
ยึดออก
ตีมันรุดลงข้างล่างเลยครับ ใส่มึงปลาฉลาดดู เออนะครับใส่งามครับผมไทยไก่แห้งตัวตรงนี้ครับพี่น้อง ยกปังปอนครับ บ่ได้ใครได้ออกคลิปกันเลยนะครับ หนาบ่รอครับสาวหลายหลายพี่น้องเลย
ฮะ มันหลง
มาเนี่ยมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นบอกกัน เอาเอา บักได้สิตัวไผเอา
น้ำบ่หด
อืมงามบ่ฮอดครับประสัน ฮือฮือฮือฝูงตะเพียนครับ ฝูงตะเพียนพี่น้องสามครับสาม บ่าวปวงครับ
เกินไปเลยคุณนะ
เกินไป
ปล่อยตัวนะ
สามตัวเด็ดๆครับ
นี่ไปจะโตสนะเหรอ
สามตัวเด็ดๆ
นี่สิปล่อยอยู่นะ
อ่า แต่คนตักปลานี่มันเริ่มเลอะเทอะแล้วครับพี่น้อง
คนนักปลาเริ่มเมาแล้ว
อืมใช่ล่ะตัวปลายกมั้ง
เนี่ย
เนี่ย
ปล่อยอยู่
อยู่จุดนี้ได้ไหนเป็นคนตกปลาเลย
เออ
นี่ได้ได้ได้ตัวปลาโอ้แต่เพี้ยนใส่งามๆครับผม
เอาไปก่อนนะ
ลาบเนาะ เออสุดยอดเลยครับ เนี่ยหมานผู้เดียวครับวันนี้ยกผู้เดียวรถทำเดี๋ยวได้ช็อตเด็ดเลยครับ อ้าวนี่ครับพิธีเก็บปลาครับถือคนละข้างครับเทลงมาตัวนี้อ่าง่ายครับ
เออ เปลี่ยน
สวยงามนะครับ แต้มเริ่มมาแล้วครับแต้มเริ่มมาแล้ว
ดาบไปกับปะตอง
ไปอีกแล้วครับ งามบ่สั่นหมาน โอ้ย ไปครับปลาปวงครับ เรียบร้อยบ่พี่น้อง เอ้ย
พอตัวมันคู่ขึ้นสิ
ฮะโอ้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 มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้โหโทษครับขอโทษครับ
เย็น
มันต่ำครับ
เดี๋ยวยกแนว
โอ้ใส่ปลาครับ ใส่ล่ะโอ้ยพี่น้องเลย อืมใส่สวยครับใส่ ใส่งามๆครับ
อืมขึ้นมาเนาะ
เอาแล้ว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  วุ่นวายแล้วครับเริ่มวุ่นวายแล้ว มีการลักยกกันนะครับ ลักยก ลักยกย่อพี่น้อง <laughs> บ่คักลักเอา ลักยกเพื่อนหมาหน่อย โอ้ย โอ้โหขึ้นครับแค่ปลาครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยจะเกิดแล้วครับขึ้น เอาห่อปลานิ่น โอ้ยลีลาเฮียง
กินน้ำกัน
ข้างหัวไปกิน ไปครับ ฟังปอน นี่ครับ สายเดียวกันครับมาเจอกัน แต่ว่าเพื่อนได้หลายกว่าผมนะครับ ครับ ทีมงานเป็นครับสองคนย่อจักศอกอ่ะ สิบศอก อุ้ยนี่ ผู้ได้ซื้อไอ้ซื้อทางมานี่ เอาเนี่ย มีคาได้นั่น เอาอีดีตัว เจ็ดเส้นสิบศอกครับ สายเดียวกันมาเจอกันเอ้ากระซังรุดน้ำแล้ว อุ้ย ตัวตัวตัวหยอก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  เฮ้ยมวนเสือยวะ เออเอาโซ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยโซ่จะเปิดเนี่ย เออโซ่จะเปิดเนี่ย โอ้ยบ่เป็นหยังดอก เออ เจ้าพยกได้เนาะ
เอามันบ่ได้หนักปานใดเด้อล่ะ
บ่แม่นไหมปานไหม <laughs> บ่ได้ว่าย่อไหม
มามันว่าเออที่สองแล้วมันหนัก บ่หนักปานใดดอก มาโดนเติบแล้ว
มาตั้งแต่เช้าแม่นบ่
แม่นไปใส่มาจังใดได้บ่
ไปเบิ่งเบิ่งไปเมืองเมืองปลาข่อยก่อน
อยากเบิ่งเนี่ย
ไปเมืองก่อนไปเมืองก่อน
ขอเบิ่งอันของช่อง YouTube เนี่ย โอ
เออเอ้อเป็นไหน
มันมัน ย่อย่อไม่บ่
ย่อไหมย่อไหม ย่อไหมที่ไทยลงเหมือนนั่นแหละ ครับล่องย่อสิบศอกครับ ปังปอนล่องย่อสิบศอกครับ อันนี้เมืองเมืองครับเมืองเมืองเมืองแขนย่อเพิ่นหมอนเพิ่นผูกแขนย่อนะครับ พิเศษ
ก็บุญอ้วกใหม่
ขันน็อตยึดเลยนะครับแบบล็อก ล็อกตายเลยครับ คือวางลงท่าไหนก็อยู่ท่านั้นครับ นี่ครับ
เข้าใจทีมไอ้นักวอลเลย์เลยนะ
ฮะ ครับผมตอนนี้เข้ากับ ก็ให้เบาแท็กยกเปิดสุดท้ายครับผม ก็เลยจะปิดคลิปนะครับผมเป็นเมืองผลงานกันครับ เพราะว่ามื้อนี้มันกับบ่ใครหมานคือเก่าครับมัน เอ้าลักยกไหม ไปได้เป็นได้ล่ะโอ้ย อ่าครับเบิ่งผลงานเขา เก็บยอดแล้วครับทั้งหมด พอได้อยู่นะครับ เนี่ยครับผม พอได้ทอดแต่ยังนะครับนกเป็ดครับนกเป็ด เก็บยอดกลับนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม อาจจะบอกให้หมานปานไหนครับพอได้กินครับผม ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ครับผมฝาก กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อาจจะลงคลิปบ่อยๆแต่ว่ามันธรรมดาเข้ามาหาแบบ หาธรรมชาตินะครับอาจจะมีหมานบ้างบ่หมานบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับนกนกไร้ครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ บรรยากาศดีเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ หากินชามตาย Channel ครับ อีกทีมงานนะครับ อยู่หอกันครับ ใส่ปลา ฝ่ามือ เฮ็ดหยังกินมื้อนั้นปลาตอง สุดยอดครับ